สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับอ่ะพบกันอีกแล้ว กับช่องบัณฑิตพืชผลครับ มาดูงานขุดลอกนาครับ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบรุ่นสามครับ ลมแรงนะครับวันนี้ เอามาดู ฮิโน่ครับ อยู่ในตระกูล ซีรีส์ห้าร้อยครับ เมื่อวานพูดผิดเนาะ อยู่ในตระกูลสิงห์เอเทคปนาวา โอ้ ตัวนี้เป็น control ลูกหมากนะครับลูกหมาก หรือว่าเป็น control ชกมวยเขาว่าอย่างนั้นนะ โอ้ลมแรงมากครับอาจจะมีเสียงรบกวนนะก็ต้องขออภัยครับ ขุดลอกนาครับเนี่ย ก็หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวก็มาเอาอีกทีนึงครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยลอกไม่หมดนะ นั่นครับจะเห็นน้ำอยู่นั่นอันนั้นคือลอกปีที่แล้ว แล้วก็ทำนาครับ มันก็ปีเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าก็พูดถึงว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าเราจะแบ่ง เราจะคิดตามฤดูการทำนาพูดง่ายๆนะครับ พวกควรไหม ผมแรงมากครับนี่เอายังไงก็ไม่อยู่แล้ว เป็นฤดูกาล เกี่ยวข้าวนะครับหน้าหนาว เป็นฤดูกาลวิ่งว่าวครับเนี่ยโอ้ ปีนี้ แต่ก่อนนี่โอ้ว่าวขาดกันเยอะครับ ไปตกบ้านไหนกะบ่ได้ขึ้นจากเทียเลยครับแต่กี้ลังเทียกะ ลักตัดเสียกันครับ ลักตัดเสียกวาวกัน ตกแต่ละเทียนี่ขามบ้านนี่ครับบ่มันธรรมดา โอ้ เมื่อกี้นี่ ป้อมๆครับเนี่ย ว่ามันของเดิมมั้ง ของมันน่าจะ ยาวๆครับ ยาวๆเป็นแบน ออกไปแล้วครับ ฮีโน่หน้ายักษ์นะครับเขาเรียกกันนะครับ เจเนเรชั่นแบบเอาเรียกว่ารุ่นแรกก็แล้วกันนะครับของ เมกาห้าร้อยนะ แต่มาดู อีซูซุครับเดก้านะ หัวเล็กครับตัวนี้ เอาก็ อยู่บ้านเดียวกันกับผมเนี่ย นะครับมาใหม่ครับมาใหม่ ไม่แน่ใจว่าครับว่าเครื่องอะไรน่าจะประมาณร้อยเจ็ดร้อยเก้าห้าประมาณนี้ครับ โอ้ ตรงนี้จะมี ขวยหนูนะ ไม่รู้ว่า ดักบ่วงแล้วได้หรือเปล่านะครับเนี่ย เห็นแต่ห้อยอัน ถุงพลาสติกครับ รอยพลาสติกก็ ก็จะ mark ไว้ครับเพราะว่ากลัวหลงครับเหมือนกับการใส่เบ็ด ใส่บ่วงก็ต้อง mark ไว้คือกันครับ ใส่เบ็ดมันบ่เอาเด้ปลามันไปหลักปลาดิมันหลักเบ็ดดิเดี๋ยวนี้ เอา มาดู ร้อยยี่สิบครับเนี่ย ขี่หัวยาวนะมายังเหลือกันอีก หลายเที่ยวอยู่นะครับ เมื่อวานนี้วิ่งน้อยครับเพราะว่างานน้อย นะครับวิ่งกันสองคันวันนี้ก็มาเสริมทัพอีก นะครับ น่าจะพอมีงานเพิ่มครับ ได้อยู่หรอกวันละคนละสิบกว่าเที่ยวครับแต่ละวัน พอได้ปนกับพี่น้องนะครับค่าน้ำมันกะว่าไปครับมือละห้าร้อย พอบุบุ นะครับ เมื่อเทียบกับเที่ยวถ้าถ้าเทียบกับเที่ยวเนี่ยมันพออยู่นะแต่ว่าระยะทางวิ่งมันไกลครับ ข้ามหมู่บ้านก็มีครับบางทีนะครับ สองสามกิโลไปกลับก็ หกโลเจ็ดโล ยังเหลือนาให้ลอกอีกเยอะเลยครับเนี่ยแถวนี้นะครับ เป็นดินทรายครับถือว่าจัดว่าโอเคอยู่นะสวยอยู่ครับ เอาไปปลูกผักเนี่ยเป็นตะง่ามครับ พี่น้องครับมาดูโคมัตสุครับ ทำสีมาแล้วนะครับนี่ รุ่นสามบอกว่าเอามาประมาณสามแสนครับคันนี้ นะครับ โอ้ ก็พอฟัดพอเวียงนะครับเมื่อเทียบกับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ระบบดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ซื้อเก้านอกไม่ได้ดิครับซื้อเก้านอกนี่สามแสนได้ ห้าสิบหกสิบเองนะ ได้ลดน้อยครับ ครึ่งต่อครึ่งกับคันนี้ถ้าซื้อเก่านอกอะราคาสามแสนนะ โอ้ เสียงยังกัน ก็ถึงเวลา กินข้าวพอดีครับไม่ใช่ข้าวเที่ยงนะข้าวเช้าเนี่ยนี่ ข้าวเช้ากินตอน เกือบจะสี่โมง เกือบจะสิบโมงเช้าครับเนี่ย เออ คันนี้แบตไม่ดีนะครับสตาร์ทบ่ติด ต้องสตาร์ทไว้ตลอดมันก็สิเปียงน้ำมันน้ำมันอีกละ โอ้ โอ้ ท่อลั่นตอนนี้ ลั่นที่สุดในทีมงานหมดแล้ว มีอยู่สามคันครับ <laughs> วันนี้ บ่ค่อยจวดจ้าดปานใดครับ ทาง ทางยังแข็งนะครับ รถเที่ยวดูปานนี้บ่แข็งเงืดหรอเว้ย เอา รอครับรอหัวยาวดิครับปานนี้ โอ้ หัวยาวก็ เป็นหกล้ออีซูซุนะครับ หัวยาวในตำนานครับอายุอานามนี่โอ้ รุ่นเดียวกันแหละครับนี่ รุ่นเดียวกันครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณ สองพันห้าร้อย สามสิบกว่าไปเลยครับนี่ประมาณสามสิบกว่านะคิดว่านะ ถ้าเอาแก่กว่านั้นก็ต้อง สองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าแต่ว่ามันไม่น่าแก่ขนาดนั้นหรอกมั้งผมว่า ประมาณพศสามสิบกว่าไป โอ้เล็บก็ขุดครับนี่ กับประมาณนั้นครับ เอาก็สูสีกับหัวยาวแหละเนาะ หัวยาวนี่ถ้าได้ประมาณสี่สิบกว่านี่ปีสี่สิบกว่านี่โอ้ถือว่าไม่อยู่ดีครับบ่เป็นธรรมดามันมีผลิตอยู่บ่ ช่วงนั้นนะ